สวัสดีครับแบทแมน
สวัสดีครับ
หัวไปโดนอะไรเนี่ยตรงหน้าผากอ่ะ
อ๋อ มันเป็นแผลเก่าครับ
อ๋อแล้วจะหายทันไหมเนี่ย20อ่ะ
ทันครับ
ทันใช่ไหมครับเป็นไงซ้อมอย่างตอนเนี้ย
ครับ ซ้อมแล้วครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่24 ต่อยวันที่20โอ้นานอยู่นะมีเวลาเตรียมตัวนานอยู่
ครับ นานครับ
เจอกับคู่ปรับเก่าเพชรดำเป็นไงบ้าง
ก็เต็มร้อยครับ
ต่อยกันมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งเดียวครับ
ไปแพ้เขาที่บุรีรัมย์ใช่ไหมมันแพ้ยังไงมันแพ้เพราะอะไร
ใช่ครับ แพ้ยก 5 มัน
แพ้เพราะ
ชิงดำครับเราตัดสินใจไม่เดินนะ
ชิงดำเหรอ เอาเหรออ๋อถ้าเดินเนี่ยน่าจะ มีโอกาสชนะได้เอาแล้วไฟนี้ยังไงจะถอยหรือจะเดินดี
ครับ แล้วไฟต์นี้ก็ต้องเดินครับเดินอัดครับ
เหรอ หลายคนบอกว่าแบทแมนนี่ถ้าเดินเนี่ยจะถนัดหรือเปล่าเพราะว่าถนัดทรงถอยมากกว่าหรือเปล่า เรายืนยันว่าเราเดินได้
เดินได้ครับ
เดินได้ถอยเป็น
ครับ
ครบเครื่องเลยใช่ไหมฮะวันนี้ไฟนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่20
ครับ 135 ครับ
เป็นไงเวทนี้
ก็ ปกติครับ
ปกติก็ต่อยเวทนี้อยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นแชมป์ช่อง7อยู่
ครับ ใช่ครับ
ป้องกันกี่ครั้งแล้วเนี่ยช่อง7แชมป์เส้นนี้
2 ครั้งครับ
ชนะใครบ้าง
ชนะ นักรบ
2 ครั้งเลย
ครับ
แล้วชิงได้จากใคร
ชิงกับพี่ธนัญชัยครับ
อ๋อก็ยังไม่เคย เสียแชมป์ไม่เคยไปสะดุดล่าสุดก็เตะก้านคอ
นักรบ
นักรบอีกเป็นไงวันนั้นเต็มข้อเลย
ครับ เต็มข้อครับ
แล้ววันที่20นี้จะได้เห็นลูกก้านคออีกไหม
เห็นครับ
ได้เห็นนะ
ครับ
อ่ะก็ฝากแฟนคลับติดตามเชียร์หน่อยครับวันที่ 20
ก็ ฝากติดตามเชียร์ครับ ไป ช่วยเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจครับ ก็ ไปเต็มที่ครับ ก็ใส่เต็มแม็กซ์แน่นอนครับ
เราไปต่อยราชดำเนินไม่ได้ไปราชดำเนินนานแล้วนะใช่ไหมจำได้ไหมว่าต่อยราชดำเนินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ปีกว่า
โหนานมาก
ปีกับ 2 ปีได้แล้วครับ
จำได้ไหมต่อยใครอ่ะ
ต่อยกับ ชัยครับ
ชัยสสต้อย
ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะชัยอ๋อกลับไปเยือน เวทีราชดำเนินอีกครั้งในรอบ2 ปีประมาณ
ประมาณนั้นครับได้ครับ
2 ปีได้ โอเคขอบคุณครับน้องชายครับครับครับ